สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้แม่น้องกับพ่อยงช่วงเช้าตื่นตั้งแต่ตีสี่ส่งน้องหมูเข้าโรงงานเนาะจ้า ตอนส่งน้องๆแม่น้องก็บ่ได้ถ่ายภาพให้เบิ่งเนาะจ้าเพราะว่าบ่มีเวลาส่งน้องๆเสร็จแล้วก็พากันเข้าสวนเก็บผักจ้าทุกคนมื้อนี้บ่ได้พาเก็บผักก้านจองแต่พามาเก็บดอกชมจันทร์จ้าดอกชมจันทร์แม่น้องปลูกไว้สองต้นดอกดกดกแต่ละมื้อเก็บนำก็บ่ทันจ้าดอกดกขนาดเลย ดอกชมจันทร์นี่เป็นครั้งแรกที่แม่น้องเคยปลูกแล้วก็เคยกินเนาะจ้าทุกคน มันรสชาติแบบอร่อยทานง่ายเนาะจ้ะทานกับน้ำพริกทานสด ทานเป็นผัดน้ำมันหอยก็ได้เนาะจ้า เป็นยาระบายอย่างดีเลยว่าซั่นเพิ่นว่าแต่แม่น้องกินแล้วบ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> เก็บผักแล้วพากันมาเบิ่งสวนข้างล่างแน่จ้าหมักฮุงของเฮามะละกอกำลังติดลูกติดผลเนาะจักจะทันได้กินบ่แค่นั้นแหละเบิ่งแหน่ซุมต้นน้อยๆก็กำลังเป็นหมากเด้นี่ทุกคน เหลือเวลาอีกสองเดือนมาลุ้นกันว่าจะได้เก็บไปตำบ่ <laughs> ส่วนหมักฮุ่งต้นนี้หายห่วงเลยจ้ะเพราะว่าพ่อตำแล้วเนาะจ้ะทุกคนแต่ว่าแม่น้องขอเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ซะก่อนปีนี้ <laughs> ผู้ใดก็หมายปองมีหมักฮุ่งต้นเดียวพอได้อวดหมู่เบิ่งอยู่นี่ล่ะจ้า <laughs> เป็นมะละกอพันธุ์เตี้ยเนาะจ้ะทุกคนแล้วก็ลูกสวยแม่น้องเลยจะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ซะก่อนปีนี้แม่น้องปลูกข้าวโพดก็บ่ได้ผลเนาะจ้ะชุดแรกก็คือเป็นข้าวโพดที่แม่น้องบ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์เอาเมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้แต่มันก็บ่ได้ผลผลิตดีเนาะจ้า ส่วนข้าวโพดชุดนี้เป็นข้าวโพดชุดสุดท้ายเนาะค่ะแม่น้องซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกแต่ก็บ่ได้ผลผลิตดีคือเก่าจ้ะปลูกหนาโพดกำลังเริ่มติดเม็ดแล้วจ้ะเป็นข้าวโพดสีเนาะกินก็ติดไม้ติดมือบ่ทันได้เม็ดเต็มแท้จ้า เอามื้อนี้พ่อยมพาชมสวนออกจากข้าวโพดก็มาเบิ่งพริกพริกของแม่น้องปีนี้บ่ได้ปลูกหลายเนาะจ้ะทุกคนที่เห็นใบหล่นนี่ก็คือแม่น้องเด็ดออกเนาะจ้ะมันหลายโพดก็เลยริใบออก ที่เห็นนี่ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงเด้อจ้ะทุกคนพริกกะเหรี่ยงนี่ก็จะออกช้ากว่าพริกจินดาเด้เนาะจ้ะออกจากสวนกับเขาฟาร์มเมื่อวานนี่มอเตอร์อาหารห้างเนาะจ้ะทุกคนที่เฒ่าแก่สั่งมาไว้เป็นสเปรย์ก็คนละไซส์กันเฮ็ดเมื่อวานนี่บ่แล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ต้องมาเฮ็ดต่อว่าจะเฮ็ดได้ก็ต้องมาดัดแปลง modify ใหม่เนาะจ้ะทุกคนเพราะว่ามันคนละไซส์คนละเบอร์กัน <laughs>